อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาผ่าข้าวหลามเบตงนะครับข้าวหลามที่ยาวที่สุดในโลกนะครับอ่านี่ครับ ยาวมากนะครับ เอ้ยโอ้โห นี่นะครับที่เขาพันไม้ไผ่เข้าไปนี่ นี่นะครับ มันจะเป็นบ้องยาวๆอย่างนี้ครับ อ่านี่ นี่เป็นข้าวหลามที่ยาวที่สุดในโลก อุลก หรือแม่บะตง อ่านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูข้าวหลามเบตงอ่าข้าวหลามเบตงนะครับ เป็นข้าวหลามที่ยาวที่สุดในโลกนะครับไม่มีแล้วนะครับที่ว่ายาวกว่านี้เดี๋ยวเราวันนี้เรามาดูขั้นตอนนะครับ พี่หมีเรานะครับอัสมีนะครับกำลังจะเริ่มกระบวนการนะครับ อันนี้ไม้ไผ่นี้เราไปตัดมาจากในป่าถูกไหมครับไม่มีอ่ามีเฉพาะที่เบตงนะครับบ้องหนึ่งเนี่ยประมาณเมตร เกือบเกือบเมตรนะครับ ตอนนี้เราจะทำการใส่ใบตองนะครับใบไม้ไผ่นี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านี่กระบวนการนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ใบตองเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่นะครับอ่านะครับนี่กระบอกไม้ไผ่ยาวๆอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการใส่นะครับเข้าไปในตัวกระบอกอ่าทำความสะอาดก่อนนะครับอ่านี่กระบวนการใช้ไม้นี่ไม้อะไรเนี่ยไม้ละกำอ่าไม้ละกำนะครับอ๋อเราจะเสียบเข้าไปแล้วก็ม้วนครับไม้ละกำผ่าครึ่งนะอ่าอ่านี่ใส่เข้าไปแล้วครับกรอกเข้าไปเลยอ๋อโอเคเลยนะครับแล้วก็ควงๆหน่อยนะเข้าไปข้างในแล้วคือตัวใบตองนี้จะเข้าไปเป็นชั้นรองของข้าวเหนียวตอนเวลากรอกข้าวเหนียวแล้วจะเผานะครับไม่งั้นเวลาเราผ่าแล้วมันจะติดนะครับมันจะติดกับตัวบ้องข้าวหลามเลยนะครับนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเริ่มทำน้ำกะทิกันแล้วนะครับน้ำกะทินี้เป็นกะทิที่ใส่ในใส่ในข้าวหลามนะครับตอนนี้เราจะใช้กะทิที่ประมาณกี่กิโลนะหมีห้ากิโลห้ากิโลรวมทั้งหัวทั้งหางในนี้เราใส่อะไรมั่งเนี่ยน้ำตาลกับเกลือพอให้มีรสชาติแค่นั้นเองใช่ป่ะอ่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปกรอกใส่ในนู้นอีกทีนะครับอ่าเทลงไปเลยนะอ่าเทลงไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะคนให้ละลายนะครับเพราะฉะนั้นกะทินี้จะมีรสชาติหวานนิดหน่อยกับเค็มนะครับ อ่านะครับ อันนี้พอเราใส่กะทิลงไปแล้วนะครับ เราก็จะคนให้เกลือกับน้ำตาลละลายนะครับ เราไม่ตั้งไฟนะ อันนี้เป็นกะทิสดนะครับ อ่า วันนี้เราใช้ข้าวเหนียวสองกันตังนะครับ ก็ประมาณแปดกิโล สองกันตังนะครับ ประมาณแปดกิโล ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะได้กี่บ้องนะครับ วันนี้เตรียมไว้เป็นกระสอบเลยครับ อ่า ครับ ตอนนี้ตับตกแต่งนะครับ เวลาเวลาเราเคาะนี่เราใช้มือเคาะข้างๆนะ ห้ามกระแทก ถ้ากระแทกเนื้อมันจะแน่นนะครับ อ่า เนี่ยเราจะต้องดูนะครับ ว่าขนาดมันลงไปได้หรือยัง อ่านะครับ ตอนนี้นะครับเราจะใส่กะทินะครับ อ่า ดูนะครับ ใส่กะทิลงไปในกระบอกข้าวหลามนะครับ กะทิที่เราผสมเอาไว้เมื่อสักครู่นะครับ อ่า ใส่ลงไปแค่ไหนชัยซู
ให้ให้จบมา ให้
ให้ อ่า
ให้ ให้เห็นไอ้เนาะ
อ๋อ เห็นกะทิอยู่ข้างบนเลยนะ
อืม เห็นกะทิบน
อ่า เห็นกะทิอยู่ข้างบนเลย อ่า อ่า นี่นะครับ เราจะวางเรียงเอาไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ่านนะครับ เริ่มมอดแล้วนะครับ เราจะรอให้ไฟเริ่มมอดนะครับ อ่า แล้วเราก็จะไปวางเรียงเอาไว้ทั้งหมดนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับ อ่า ดูนะครับ เวลามันเดือดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ชนิดเวลานี้สำคัญนะครับ การควบ อ่า การควบคุมไฟนะครับ บอกเลยว่าณเวลานี้ร้อนมากครับ การควบคุมไฟสำคัญมากเลยครับ ตอนนี้ ไฟแรงไปก็จะไหม้นะครับ ไฟอ่อนไปก็จะไม่สุกนะครับ เวลาใส่ก็ต้องพอดีนะครับ ไม่งั้นมันจะล้นออกมาข้างนอกหมดนะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยครับ อ่า อ่านะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวหลามสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เวลาเราจะดูว่าสุกหรือไม่สุกนะครับ อ่า มาดูนะครับ อ่า นี่ข้างในนะครับ มันจะแห้งนะครับ สำคัญคือข้างในมันจะต้องแห้งนะครับ แล้วเราก็จะเขี่ยไฟทิ้งหมดแล้วนะครับ อ่า นะครับ อ่า นี่คือข้าวหลามนะครับ ที่เราเผากันนะครับ หลังจากที่เราได้มาผ่าแล้วนะครับ เราจะมาตัดเป็นท่อนๆนะครับ ตัดเป็นท่อนๆเลยนะครับ แล้วก็เราจะมากินกับแกงนะครับ จิ้มกับแกง อันนี้เป็นแกงแดงเบตงนะครับ หรือบูลาเมก็กระตงนะครับ เรามักเรามักจะทำกับไก่นะครับ จะไม่ค่อยทำกับเนื้อเท่าไหร่นะครับ อ่า นี่ครับ จิ้มแล้วก็มีไก่มีอะไรนะครับ รสชาติสุดยอดครับ เวลาทำต้องน้ำข้นนะครับ โอเคครับ บิสมิลลาห์